ใครทำการบ้านครบบ้างจ๊ะ เกือบครบ เพิ่มข้อ พยายามนะจ๊ะ ทำการบ้านให้ครบให้ได้ ครบวันไหนเนี่ย เราจะเห็นความแตกต่าง ระหว่าง ตอนที่ยังไม่ครบกับตอนที่ครบนะมันจะต่างกันมากทีเดียวนะ ครบวันไหนแล้วก็มีปีติและภาคภูมิใจในวันนั้น ใจมันจะเบิกบานมันจะฟูทีเดียว พอใจฟูก็ จะรวมวุบเดียวเข้าไปในศูนย์กลางกายเลย เดี๋ยวก็สมหวังดังใจ เพราะนั้นพยายามทำให้ได้นะจ๊ะ ให้ได้ทุกวันเลยให้สม่ำเสมอ